ครับผมกะสวัสดีครับพี่น้อง อ่าวันนี้ก็มาพบกันกับช่อง เอส เอ Channel นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม มาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับพี่น้องเนี่ยครับผม ข้างหลังนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม หญ้าเขียวชอุ่มเต็มเลยนะครับ อ่า นี่นะครับพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาชีวิตทุ่งไร่ทุ่งนาสิล่ะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนะครับผม วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับผม อันนี้มาเบิ่งงัวก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นงัวที่น้าเราเลี้ยงอยู่ทุ่งนานะครับผม เนี่ยครับ อันนี้งัวแม่ พันธุ์ กลางๆนะครับผม บ่ได้ใหญ่แห้ง สวยงามนะครับพี่น้อง เชิญชมได้นะครับผม เนี่ยนะครับ เบิ่งถ่ายก่อนครับพี่น้อง เนี่ยครับผม งามบ่พี่น้อง อันนี้ก็ก่อนลงไร่ลงนาพี่น้องเนาะ ส่วน ไร่นานี่ก็ หว่านแกบใส่นะครับพี่น้อง ปีนี้บ่ใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่ขี้งัวขี้หยังนะครับผมใส่แกบเอาแกบมาโรย ใส่หน้าให้ดินมันซุยนะครับผมให้ดินเป็นดินร่วนดินซุยนะครับผม <coughs> อันนี้ก็พามาชม ตัวนี้งัวเถิกงัวผู้นะครับผม นะครับ อายุประมาณปีกว่านะครับพี่น้อง สวดทรงสีไห้หุ่นไห้นะครับผม ตัวนี้ปีกว่าครับ สวยงามครับพี่น้อง เนี่ยนะครับ ตัวนี้ได้ปีกว่าแล้วครับผม งัวตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ตัวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ได้สามสี่ตัวบางหันหน้าเพิ่งขายออกสองตัว เพิ่งขายไปคู่หนึ่งนะครับผมแม่ลูก ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองสามตัว นะครับก็มี กำลังตั้งท้องอยู่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาเบิ่ง หนองสระนะพี่น้องที่จกไว้ ที่ขุดไว้นะครับผมหนองสระ กระถ่ายฝนตกมาใส่นะครับผม ตอนนี้น้ำก็บ่หลายปานใด นะครับน้ำเริ่มบกแล้วครับฝนตกมาใส่ ช่วงหนึ่ง เริ่มบกลงแล้ว ผมก็ถ่ายน้ำขึ้นเต็มสระแน่นะครับผมไปซื้อปลามาลง ถ่ายน้ำขึ้นเต็มสระไปซื้อปลามาลงนะครับผมไปซื้อปลานิ่นปลาตะเพียน มาลงเลี้ยงนะครับผม เนี่ยนะครับ อยู่นี่ก็มีปลาอยู่พี่น้องผมเอาปลามาปล่อยอยู่ คลิปก่อนๆนั่น คันพี่น้องในเบิ่งก็สิเห็นอยู่ดอก เพราะผมเอาปลามาปล่อยใส่ปลานิ่นผมไปซีดเบ็ดมาได้ลูกปลานิ่นมาก็เอามาปล่อยลงสี่ห้าตัวอยู่ครับผม แต่อยู่นี่นี่ละบ่ไปใส่ดอก เห็นบ่อนอยู่ครับผม เห็นบ่อนวดแวดวดแวดอยู่ เดี๋ยวถ่าย น้ำเต็มสระเดี๋ยวผมก็สิซื้อปลามาลงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปพี่น้องไปเบิ่ง อันตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ ตะกร้าว่านกาไว้นะครับผม เอาเนี่ยนะครับพี่น้อง ตอนนี้แม่ผมก็กำลัง ย่างส้มตะกร้าที่ ตกไว้ว่านไว้อยู่นะครับผม คืออยู่แม่
อืมอืมตายง่าย ข้าวเจ้า
อันนี้ข้าวเจ้านะครับผมข้าวเจ้าแม่นี่
เจ้ามะลิ
อันนี้ข้าวเจ้ามะลิ เนี่ยนะครับผม จักอาทิตย์ละแม่นี่
อาทิตย์เมื่อวานครบอาทิตย์เมื่อวาน
อันนี้ที่เฮาว่านไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้อง เนี่ยครับผม อันนี้ก็
ข้าวเจ้า
ว่านไว้เตรียมดำอันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าคือกัน
เขาเลยข้างบน
อันนี้ข้าวเหนียวเลือดอุบลนะครับผม เฮาก็ว่านไว้ ครบกำหนดมันก็ เตรียมดำแล้วที่เหลืออย่างเดียวเหลือแต่น้ำ ฝนก็บ่ตกอีกเทื่อ หน้านี่เป็นหน้าดำนะครับผมบ่เฮ็ดหน้าหว่านคือผู้อื่นเพิ่นนะครับ เนี่ยครับผม เขียว ชะอุ่ม ส่วนตัวนั้นก็เพิ่งหว่านตกใหม่ๆนะครับผมบ่ทันได้เกิดอยู่ ส่วนนี้ก็เป็น สวน บักแตงนะครับผม กับบักถั่ว นี่ครับ
คือกาตกของบ่มีน้ำ
อันนี้ตกผงบ่มีน้ำ หว่านถิ่มไว้มีแต่นกมาตอดกินอยู่นี่
อืม
ตัวนี้ก็ โลนเนี่ยครับผมบ่เกิดทั้งกลาง ซุ่มนี่ก็หว่านได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ตัวนี้งามอยู่เสมออยู่ตัวนี้
ตกได้อาทิตย์หนึ่งนะครับผม
ตาหน่อยตอนมา
นี่ครับ เขียวๆเลยนะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง หลอดอยู่ครับผม แต่ว่าก็เหลือแต่ฝนตกลงมา แล้วครับผมสำหรับมื้อนี้ที่ผมพามาชม บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าเด้อพี่น้องเนาะ กะ คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากไว้กับงัวแม่นี่นะครับพี่น้อง งัวแม่นี่อายุบ่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับผม เพื่อเพื่อลายกว่านั้นนะครับพี่น้องเพราะแม่นี่ได้ลูกมาเนี่ย ได้ลูกมาเนี่ยเกือบเกือบสิบตัวแล้วครับลูกมัน เนี่ยนะครับผมเฒ่าแล้วครับแม่งัวแม่นี่ กะอยากฝากพี่ฝากน้องไว้ นะครับผมกะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันนะครับผมสำหรับวันนี้กะ พามาชมบรรยากาศที่ตรงไหนตรงหน้านะครับผมกะคือศิลาพี่และน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้กะขอกล่าวว่าสวัสดีครับ